สวัสดีครับเจมมาโตมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับชุดเก่านะครับท่าทางนะครับแล้วก็ของใหม่นะครับ อย่างคีย์บอร์ดใหม่ ไม่ใช่คีย์บอร์ด airboard ใหม่ด้วยนะครับ ในกิจกรรม ที่น้องๆน่าจะเคยเล่นแล้ว แต่ว่า อันนี้จะนานมาแล้วนะน่าจะอาจจะเล่นนานมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีการันตีนะครับ ไม่ต้องกลัวมีการันตีอย่างแน่นอน นะครับ เริ่มเลยไหมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากิจกรรมใหม่ของเราอันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่ครับ วันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 เดือน 9 ไปจนถึงวันที่ 14 เดือน 9 นะครับ ก็เป็นระยะเวลา 8 วันด้วยกัน ซึ่งของข้างในก็บอกแล้วมีทั้งชุดเก่านะครับ มีทั้งท่าทางแล้วก็มีของใหม่ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้มารีวิวกันเลยดีกว่าว่ามีของอะไรบ้างนะครับความจริงของในกิจกรรมนี้จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นแบบตั๋วสุ่ม diamond ตั๋วสุ่มตู้อาวุธนะครับ skin ปืนนะครับ กล่องตายกระเป๋านะครับร่มนะครับ skin machete นะครับ ชุด แล้วก็ airboard นะ มาดูเลยดีกว่านะครับเริ่มจากอันแรกก่อนละกันนะครับก็จะเป็นพวกคอลเลกชันนะครับก็จะมีกล่องตายแล้วก็มีกระเป๋า นะครับซึ่งกระเป๋าตัวนี้ก็คือตัว ที่ความจริงก็เป็นตัวหนึ่งในตัวที่พี่ชอบนะพี่ว่าหน้าตามันแบบ กวนๆดีอะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตัวนี้นะครับนี่ Magical Bunny เนี่ยอันนี้คือร่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นกระต่ายน่ารักน่ารักร่างสองก็จะเริ่มแบบน่ากลัวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ร่างสามก็จะเป็นกระต่ายหน้าโหดนะ เป๋าใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าเป๋าตุ๊กตามันต้องใหญ่ๆถ้ามันเล็กๆมันก็ไม่น่ารักถูกปะ นี่อันนี้คือของ เด็ดๆชิ้นที่หนึ่งที่อยู่ในนี้นะครับ มีกล่องดวงใจแต่ว่ากล่องดวงใจนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ค่อยใช่สไตล์พี่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ชอบสีเขียวเท่าไหร่ นะก็คือกล่องนี้นะ กล่องชื่อว่า Toxicate นะ Toxicate อันนี้ไม่ค่อยใช่แนวพี่ใครชอบก็เอาไปนะครับ ของอันต่อมาที่เป็นของเด็ดๆนะครับก็คือตัว ท่าทาง เป็นท่าทางปาดคอนะอันนี้ก็ความจริงก็มีคนขอ มาเยอะเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาใส่ในกิจกรรมบ้างนะครับก็กลับมาแล้วในปาดคอไปก็มาดิครับปาดไปสักสองรอบดิ ก็มาดิครับอีกสักที ก็มาดิครับนี่นะครับท่านี้ก็จะอยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกัน นะครับนอกจากนั้นจะมี airboard นะครับ airboard หาเจอไหมเนี่ย airboard ตัวนี้ นี้นะครับ Dishover นะครับเป็น airboard ใหม่นะครับตัวนี้ก็ธีมจะเป็นธีมของ4ปีเป็น airboard สีเงินสีม่วงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ เท่ๆไป นอกจากนั้นนะครับ อีก2อันนะครับอันแรกก็คือตัว skin อาวุธนะซึ่งก็เป็น skin อาวุธที่พี่ใช้พี่ชอบเพราะว่ามันเท่ดี นะตัวนี้นะครับเป็น skin มีดหัวตัดนะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง จากที่เป็นมีดเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คีต้านะครับไม่ใช่กีตาร์นะครับเรียกว่าคีต้า มีเหมือนกันพี่มีอยู่1อันแต่ว่าเล่นไม่เป็นนะครับก็ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับคีตาร์นี่ อันที่มีจะเป็นสีดำแน่เท่ๆไว้ว่างๆเอามาโชว์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็แสดงในล็อบบี้ได้ด้วยนะถือในล็อบบี้ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ใครรักในเสียงดนตรีก็จัดไปนะ ส่วนชุดที่อยู่ในกิจกรรมนะครับก็จะเป็นชุดนี้แหละนะ ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่เท่มากๆอีกหนึ่งชุดเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านะธีมมันจะเป็นกระเรียนสีแดงนะ นกกระเรียนความจริงชุดผู้หญิงก็เพิ่งนำมา จำหน่ายซ้ำอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้นะอันนี้ก็จะเป็นของชุดผู้ชาย ให้ดู นะครับ แยกให้ดูเทียชินบ้าง นะแยกให้ดูเทียชินบ้าง อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แป๊บนึง ครับหาไม่เจอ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 ของเกมพี่แจ๊ดได้ไหมเกมพี่แจ๊ดเกมพี่แจ๊ดเหมาะสำหรับการรีวิวของนี่ โอเคพอแรกเป็นทรงผมนะครับก็เป็นทรงผมมัดไปด้านหลังนะครับแล้วก็มี ปอยสีขาวนิดนึงนะครับทรงผมจะเป็นสีดำ ยาวนะ เสื้อนะครับเสื้อบอกแล้วว่ามันจะเป็นธีมแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนนะอันไหนไม่รู้นะตัวนี้สวยนะครับมีรอยสักกระเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ตัวชุดจะเป็นสีแดงสีขาวนะครับ ดูหรูหรานะดูเป็นคนรวยนะตัวนี้ รองเท้าพี่เฉยๆนะเป็นรองเท้า บูทขึ้นมาธรรมดา ส่วน part ที่เหลือนะครับก็จะมี part หน้ากากการแต่งหน้านะครับแล้วก็ กางเกง ขอเปลี่ยนให้ดูก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับชัดๆชัดๆ ฮึบนี่ไอเท่แล้ว นะ part แรกเป็นหน้ากากนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากดำนะแต่ว่ามีแต่งลายด้วยเส้นเชือกสีแดงด้วยนะครับส่วนการแต่งหน้านี้จะเป็นตาสีแดงๆนะจะไว้ใจได้กา ไม่ใช่นั่นมันปากแดงๆ ตึ้ง แปลก ปั๊บหาโอ้โหก็จะเจอ โอ้ของเยอะ นี่นะครับการแต่งหน้าจะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นการเขียนตาสีแดง ส่วนกางเกงก็สวยดีนะครับเปลี่ยนรองเท้าก่อนสิ นี่กางเกงสวยดีเป็นกางเกงสีดำนะครับแล้วก็มีแต่งลายด้วยสีทองกับสีแดงนะครับความจริงใส่กับชุดนี้ก็เข้านะเนี่ยเห็นไหม อ้าว ขาวด้วย เข้าดูได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ผ้าปิดปาก ผ้าปิดปากอะไรก็ได้เทหมดจริงๆนี่เห็นไหม นะได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วนะครับถ้าอยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมนี้มันจะเป็นมันเป็นกาชาแบบเป็นชั้นๆนะครับน้องต้องสุ่มชั้นล่างก่อน1ครั้ง นะมันถึงจะไปชั้น2ได้สุ่มชั้น2 1ครั้งก็ไปชั้น3ได้ชั้น3 1ครั้งก็ไปชั้นมีกี่ชั้นมี3ชั้นนะครับมีแค่3ชั้นเท่านั้นนะซึ่งของชั้นล่างเนี่ยก็จะมีแบบของทั่วๆไปเช่นตั๋วสุ่มอาวุธตั๋วสุ่มชุดอะไรประมาณนี้นะ ส่วนชั้นที่2เนี่ยส่วนชั้นล่างจะราคา299นะครับแต่ว่าน่าจะมีลดราคาอยู่ด้วยนะครับลดราคา1ครั้งนะครับครั้งเหลือ 50% ก็เหลือประมาณ15เพชรครั้งแรก ชั้นที่2จะ299นะครับก็มีลดราคาให้1ครั้งนะครับก็เหลือประมาณ150เพชรของที่อยู่ในชั้นที่2ก็จะมี ร่ม1อันนะครับมีกระเป๋าเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูมีกล่องใต้แล้วก็มีท่าทางปาดคอนะครับ ส่วนพอไปถึงชั้นที่3นะครับชั้นที่3จะราคารอบละ599แต่ว่ามี ลดราคาให้ 50% เหมือนกัน1ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปขั้น3เนี่ยน้องก็จะ ครั้งแรกจะ300เพชรนะครับของที่อยู่ในชั้น3ก็จะมีตัวคีย์บอร์ดเมื่อกี้นะครับมีตัว ชุดนี้นะครับแล้วก็มีตัวบอร์ดใหม่ Discover เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปถึงชั้น3ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับอยากไปถึงชั้น3ขั้นต่ำน้องใช้เงินแค่175เพชรแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้น3ได้เลยชั้น3ครั้งแรกก็300เพชรนะครับชั้นที่2ครั้งที่3ก็จะแพงหน่อยก็จะเป็น599เพชร ตามนั้นนะ จบแล้วนะนี่ก็เป็นอีเวนต์เล็กๆกิจกรรมเล็กๆอ๋อแต่ว่าช่วงนี้อย่าลืมนะครับมีของฟรีนะครับอย่าลืมไปดูนะครับวันที่เราแจกของฟรีเดือน9กิจกรรมเราจะเกี่ยวกับโมโคนะครับซึ่งก็จะมีการแจกของฟรีตามนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวของฟรีจะเป็นยังไงจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวของฟรีกิจกรรมโมโคให้คราวหน้าคราวนู้นหรือคราวนู้นๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย